มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะรถที่ขับดีและกันน่าใช้มากๆเลยค่ะ Honda hrv หนึ่งจุดแปด e vtec Gear Auto ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ขอคนซื้อนะคะ รายรับรวมอยู่ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ รถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสวยมากๆ สภาพดีมากๆนะคะ คันนี้เป็นรถมือแรกเลยขับดีสุดๆเลย สามารถเติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอยนะคะ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถ suv เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ มือแรกค่ะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอด ประวัติดีจัดเต็มจัดเกินได้เลยนะ อยู่ที่เครดิตของคนซื้อนะคะ ขอเครดิตรายรับรวมของคนซื้อนะคะ รับอยู่ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ นั่งสบายนะคะคันนี้ด้านหลังก็ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะ ด้านหลังค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ เบาะพับได้อีกต่างหากนะคะ สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ คันนี้ น่าใช้ค่ะ มีแอร์แบ็กคู่นะคะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันแปด เบนซินค่ะ ยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี S I นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดี น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ รถมือแรกใหม่แท้เช็คศูนย์ตลอดนะคะ น่าใช้ค่ะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ นั่งสบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ